สวัสดีครับผมสีปิลำซาปิลำกงมายามังพี่น้องเขาคนเราจังพอเจ้าเทเดียวครับมื้อนี้อยู่กับเบนอีสานบ้านนา มื้อนี้สิไปสิปรากฏพองน้ำพองนะครับ เอาเรือลง นะครับ น้ำพองสีชมพูหนองนาคำนะครับหนาน้ำขึ้น บรรยากาศกำลังเก็บของครับผม
เดี๋ยวเลยแต่มื้อนี้
ครับผมตอนนี้กำลังออกเดินทางครับผม
มันไปกินของ
อยู่ตำบลนาจานอำเภอสีชมพูครับกำลังเดินทางไป หนองนาคำนะครับน้ำ
หัวเนาะหัวหน้าน่ะมาขอเราเด้หน้ามาขอเราเด้ขอไปเอากัน
บรรยากาศเดินทางครับพี่น้อง
บ้านห้อง บ้านหัวหน้าพ่อเหรอเด้อ
ไปกันครับ
ผมเลย
ติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับผมตอนนี้
ของไอ้จ้ะแล้ววันนี้จ้ะ
เข้าหมู่บ้านหนองนาคำแล้วครับ จอดซื้อเสบียงกันครับผม
11
อันนี้โครงไก่ครับ
8282 11แล้วสิ
เสบียงครับผมสิ่งสำคัญเลยครับผมกาแฟ
8282
กาแฟ <laughs> นะครับผมขนมนะครับผมเหยื่อตกปลากดวันนี้ครับผมของนาต้นชุมแพ ครับผม ลงเป็นจินครับผม มีตัวโดนแน่นอนนะครับผม นี่ครับผมจอดซื้อเสบียง ก็สิลงไปพ้องแล้วนะครับ
แม่นครับผม
ลงไปพ้องมื้อนี้คิดว่าโอ้มืดมาแล้ว
หอดแล้วครับ มืดมาแล้ว จังหวะนี้ก็มีหำเปียกครับ
มีครับเปีย แห้งจนโอ
ก็พร้อม
พร้อม
100% ครับมื้อนี้
100% ครับ
ถุงพร้อมครับถุงพร้อม
ถุงพร้อม เอาไปใส่ขยะกลับคืนครับ
พร้อม 100% ครับก็อยู่ที่
พร้อม 100%
ปลาครับว่าจะเป็นยังไง
แต่มื้อนี้น้ำลงครับ มื้อนี้น้ำลง
เอามาวัดดวงกันเอาครับผม
แต่ของอยู่ในน้ำครับของอยู่ในน้ำ
แน่นอน
บ่ฮู้ว่าสิกินบ่ฝนตกก็กินเก่าละตั้งแต่คนก็ยังกิน ฝนตกก็ยังออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะคนน่ะ <laughs> โอเคครับผมเตรียมของเสร็จ ลงไปพ้อกันอยู่พ้องครับ
เนี่ยน้ำส้มนี่เลย
ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้ำพองนะครับกุดธาตุนะครับผมสะพานทรายทองนะครับกุดธาตุ นี่ครับพร้อมลงเรือนะครับผมนี่ครับบรรยากาศน้ำพองครับน้ำแดงเลยครับ น้ำอาจจะลงแน่หน่อยนึงครับนู่นเราก็ต้องเอาเรือไปลงฟังพุ่น นะครับผมมาชมบรรยากาศครับผมก่อนลงเรือครับ ทิศตกปรากฏนะครับน่าจะสอดแจ้งจ้างปัง มาเบิ่งครับพี่น้องเพื่อนอยู่บ้านมาหาอยู่หากิน สายตกปลาหากินคือกันครับผมมิตรภาพ
ทางลงมาดิครับทางลง ลงไหนรอมีทางเขาเจ้าลงหน้าไป
ครับผม
ทางเรือคนจะอยู่เนาะ
มานบ่ครับ เรื่อยๆนะครับ โอ้เลี้ยงไอ้ห้อยวะ
กลาง เสียแน่แบบนั้นจำมาแล้วนะ
ไปแล้วครับผมตอนแล้วตอนแล้ว
กินที่ไหนเนี่ย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อึกมีตัวเป็นโดน อยู่ครับอยู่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 
ตัวนี้ฉีกครับ
โอ้อยู่อยู่ครับโอ้มีไส้มีไส้
โอ้แลนฉีกครับตัวนี้แลนฉีกครับ
ไม่ได้มีเวลากูอยากกินน้ำแหละ
มาแล้วครับผมปรากฏ น้ำพอง
ตัวนี้ขึ้นมาน้ำรถติดสวัสดิ์แล้ว
โอ้โห
หยอกครับหยอกหยอก
มาแล้วครับมาแล้ว กินเรื่อยๆอยู่ครับ
ต้องรอเบิ่งก่อนกลางคืนนะครับเนาะ
โอ้มาแล้วครับห้อยตรงแต่งตรงแต่งมาแล้ว
ปรากฏลอยฟ้าครับ
แรงหนาดีกว่าน้ำเปล่า
โอ้ตัวงามตัวงาม
มาฐานมาฐาน
อาทานครับผม บรรยากาศสวยๆครับผม
ไป
ลำน้ำพอง เอาเรือลงไปฝั่งนี้หน่อย
ดูสิครับเอาเรือลงกันครับเรือลงครับ
ครับผมหอดไม้เรียบร้อยครับ
มาใช่ครับ
เอาเรือลงก่อนครับผมเสบียงลง นี่ครับบรรยากาศ
เป็นยัง นี่มันเรือลำเก่าเนาะตอนเอาขึ้นน่ะ ไปนะครับข้างหลัง ลงใต้ก็ได้ครับ
ครับผมเอาของลงเรือเรียบร้อยครับ
ฮะ กล้องเบ็ดกล้องเบ็ดเอาแค่กล้องเบ็ดกับเสื้อ
น้ำไหลลง เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ขอจะเตรียมตัวกัน
<laughs> ครับเอาลงมาเทิง ไปครับผมรุ่นกันครับ ไปลงจุดแรกเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับผม วันนี้เหยื่อที่ใช้ครับผมเหยื่อตกปรากฏนาต้นชุมแพ นะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับ ทั้งเฟซแล้วก็ไลน์ เฟซยังไง
ตามนี้เลยนะครับ
ตามป้ายเลยครับ
โอเคครับผม
ครับ บอกที่ยูดอกเดี๋ยวสิลอยมาหาอยู่บ้าน กันผู้สาวเห็นนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมไป มาครับผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อย ขอจุ้งมือพระเดชพระคุณท่าน ผมและสมบัติปรากฏน้ำพอง
ได้นะโอกาสนี้
ใส่เงียครับ
นี่ถึงปลาเปีย ลากกลับมา
มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ
ตึ๊ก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 ลากกลับตัววะ ไม่รู้จะเป็นตัวหรือเปล่านะครับ สงสัยจะติดต่อแล้วครับผม
มาครับผม
เนี่ย
กินข้าวครับกินก้อนปลา
กูเดียวอยาก
ข้าวมันไก่ครับ
ลำแม่นเลย มีเขาปั้นตาครับ
ข้าวมันไก่เปียก แซ่บครับ
มันไก่แม่บุญช่วยชุมแพครับ
เอาให้หลายผมนะ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
มันก็ยังแต่มาบ่ได้
บุตรลงแล้วนะบัดนี้
นะครับกินข้าวกันครับ
ครับ
ข้างพุ่นได้อย่างกินน้อครับพ่อ
ขาหมูครับมาครับคุณเขา
ขาหมู
หมูแดงครับ
หมูแดงกับขาหมู ข้าวมันไก่ครับ
นี่จะหมูครับมั้ย
ครับผม 2-3 ตัวแล้วครับสวยๆครับ
เพิ่งลงเรือมาครับ
ตัวนี้สวย
ใส่โบโบ
สวยมากเลยตัวนี้สวยมากครับ
<laughs> นี่ครับผมเพิ่งลงเรือครับผม
โบโบครับโบโบ เอาไว้ทำงานจัดระเบียบโรงงานเลย
จัดระเบียบลงน้ำก่อนครับ
มาครับผมบรรยากาศ <coughs> จากโมงแล้วนี่
บายสี่
4:30
สมบูรณ์เดี๋ยวสมบูรณ์เดี๋ยวเข้าทาง
ไปเรื่อยๆครับ
คลิปก่อนคลิปก่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เมื่อกี้ผมจับเนี่ยมันเหยียบตกเรือว่าคันน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ใสสวยๆครับผม
เหลียงเหลียง
เอา
ลงภาษาดู โอ้แล้วผมเอาลูกแก้วมาแล้วไม่ผมมาเลยลูกแก้วเขา
คนหิวไม่ใช่เด็ก
ยังบ่ได้แต้มแรกเลยครับนี่ ตียกสี่ยกห้าก็ได้ดอก
มวยเสื้อนั่นปะ
<laughs> เหมือนเชิงไปก่อนเต แพ้โจมซะนะ <laughs> พี่เลี้ยงเบิ่งแล้วบ่ไหวบ่ไหว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับน้าต้นครับ เจ้าของผลงานเพลงครับ
เพลง
มาเรื่อยๆครับ
แจมบู
เย็บไปครับเย็บซ้ายเย็บขวาไป
ค่อยๆเตะไปครับค่อยๆหยอดไปเข้ากับศอก
เป็นเรื่องเป็นราว
4:45 นาที ยังหาแต้มแรกไม่เจอครับ
เดี๋ยว โอกาสกดเอา
ไปครับผม
เดี๋ยว
ตามหาตัวเรื่อยๆครับครับ
เมียน อันเสียบไม้ไว้
เดี๋ยวตัวปรากฏนะต้นชุมแพครับผม
แจ๋วครับแจ๋ว
เอาโทรศัพท์ไอ้มาถ่ายของเราด้วยไอ้ชีเฮ็ด
ต่อไปครับ
อีหยังอีหยังอีหยัง
โอ
มาครับ
้
มาแล้วครับ
ลืมปิดข้องต่อมาครับก่อน
เดี๋ยวโทรศัพท์ไทยบอตัวแรกอะ
ได้เยอะ
เรียบร้อยครับผม
ก็เป็นทริปฮาๆทริปสนุกสนุกขำๆไม่ซีเรียสนะครับทริปนี้
ใส่สวยๆครับ
ตกไป กิน ไหน
เสียงไก่ป่าห้องจริง
เฮ้ยเราจะใส่สิครับ
อืม
อีกสองเขา
ของเช้าอ่ะ
ครับ
ฮ่าฮ่า ทิ้งสั้นๆแต่ว่า
เรียบร้อยครับ
สวยครับ
ลูกมันครับลูกมัน
เซียนเบน
มันขึ้นมาหอดท้องปลา
ออนแอดออนแอดออนแอด
มันขึ้นมาหอดท้องปลา
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ว่าถึงยังไงผมดักทุกคนแล้วป้าหยาคนเดียวเลย เราตั้งด่านกันต่อไปครับผมนะ ไปครับลุยกันต่อครับเดี๋ยวผมใส่เหยื่อแป๊บ
หาเงียเบิด
ๆเมียครับเมียไป
เหยื่อเกียร์ถือมาไม่ดำแล้ว
ตามสเต็ปแอบเก็บสเต็ปเดิม
ว่าหนาขายแพงเลยว่าดำง่ายไป
โอ้ยลูกมัน
ลูกมันครับผม
ไอ้วันนี้บมาแล้วลูก
ตายหมดครับจะเล็กจะใหญ่ไอ้ใส่กล้องนั่นน่ะ
ใส่กล่องนะครับ ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวใหญ่ตายหมด
ตัวเล็กครับ
เอ๊ะนุ่มอีกอะ
บ่ได้ไงซ้ำ
ไม่กวาดมาหาไม่ไผ่
โอ้ลมเย็นจ่อยๆมาแล้วครับ
ไม่ผมเห็นว่าตกน้ำ
มีถึงเรือครับ
ปล่อยน้ำแล้วมุนรักลิ้น
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ใส่สวยครับโอ้หลุด
ไอ้ที่เฮ็ดนี่โอ้ยแค่ว่า
เอาอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับเนียนแขกครับผม
ปลาเริ่ม มีตัวแล้วครับ
ใส่กล้องนะใส่กล้องนะนี่
นี่ครับว้าวว้าวว้าวแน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 วครับ
สุดยอดครับสุดยอดไปไปเรื่อยๆครับ
เริ่มมาอ่อยแล้ว
ใส่ปากสีกว่าครับ
มาแล้วครับ
เชียนเบนแล้วโดนแล้วครับผม ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ
โอ้ย
ที่เรามา
ไปครับผมไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆบรรยากาศแรง
เสียงกันนั่นตก
อาซา เอาแล้วเอามาดู
ๆฟังเสียงครับ นี่ เงียบเงียบเงียบ ไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับมาแล้ว ท้ายเรือใสสวยๆครับ
นะ กดเหลืองแม่น้ำพองนะ
สุดยอดเลยครับผม
กินสับปะรด
มันเกาะนี่หว่า
เอ้ยน้องย้อนไปข้างหน้านี่ก็ได้มันพ่อนี่เป็นหักไม่เลย
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
อ๋อ ฉันตัวนั้นแล้วฉันตัวนั้นแล้ว
มาครับฟังเสียงครับฟังเสียง
เอียงเอียงเอียงวะ
สองครับสองตัว
แล้วครับมาแล้วเฮ้ยยังไง ขันมันอ่อน
งั้นเรียนยาก
โชว์ปลาหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้วครับผม นี่
ไปเรื่อยๆครับผมปลากด ลำน้ำพอง กล้องสีสั้นๆแน่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้แก้จ้ะ ถึงคนยังไม่ได้แก้นะ
มีคนบันทึกแก้นะครับ นะจังหวะนี้นะครับนะตอนนี้ต้นท้อง
ลงล่างดีกว่า
กลับไป
หาปลา
ไปครับผมย้ายไม้ครับย้ายไม้
ล้างเป็ด ลงไปเลยล้างเป็ดมาเด้อ นี่
ครับผมสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ
เอาแต่ว่า เฮ้ยระวัง
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
เป็ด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 
โอ้ ครับผมย้ายอีกหมายหนึ่งครับ บรรยากาศเบิ่งสีหน้ารถแต่ละคนนะปลาเขาบ่เข้าเบิ่งแต่หน้ารถ <laughs> ก่อไผ่ครับ ตั้งไว้นี่ โอ้เห็นเบิดทุกคนบัดนี้
กลัวอยู่บ่
เห็นเบิดทุกคนเลย เหมาะเหมาะ เหมาะเลยเหมาะเลย
โอ้เสียงกบไป ครับ ผมไปเลยมา
เป็นสุนิมัดวะ โอ้เรียบร้อย
ไม่ได้
เรียบส่วนนี้มัด
โอ้เป็นหาบ่เห็น
มัดนี่ไว้ก่อน เมียนมัดไม่ก็ได้
อ่ะครับผม ตรงนี้เอาลูกเปิดมาแล้วตัวเนี้ย หายเลยเนาะ
เนียน
ไหลมาแล้วเนี่ย
อือหือ มีแหง
เป็นขันไอ้เจ้าสาวเนี่ยไม่ได้สาวเลยเพื่อวัดมาปลูกป่าของ
อ่ ไปครับเรื่อยๆ
เอาช่องเขาไปไว้ที่อูก่อน
มาแล้วครับมา
เรียบร้อยมาแล้ว
มาแล้วครับอู้มีไส้มีไส้
มีไซครับ
โอ้หางดูหางโอ้ยใส่งานก็วังเทิงอยู่เดี๋ยวเขียนเมียก่อน
ไส้ก้อย
มาครับมาครับท้องไข่อ่องหลองครับ
เดี๋ยว
<laughs> เอาไปเอาไปสวยๆครับผม อย่าตกปรากฏนะต้นชุมแพ
นะฮะ
ชุมแพชุมพล
ไหลสุดที่เบิ้งดีใช่ปะ
เดี๋ยวปลามันบ่เข้า
ติ๊กต็อกปะ
มันบ่ปลามันบ่เข้า
บ่ครับตั้งแต่ปลาประกัดพวกผมก็ได้
เมื่อไปซิดปลาดู3 ชั่วโมงในปลาประกาศทำไม ได้อยู่ชั้นแหละ บอกได้เขาข้อหน้าจอ
นั่นแหละเสียง แอบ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 
มาครับมาครับ ไป
ไปครับเราดักหน้าปาดหน้าอย่างเดียวครับทุกท่าน
แม่นมันหนุก
น้ำมันนิ่งเด้
มันนิ่งเด้ ขอให้เบ็นคิดทรายนะฟ้องนะครับเพราะว่าอยู่โซนเบ็ดเลย
ครับ
จัง
เฮ็ดดีจังบักสั่ง
ทรายไปนั่น ไปไกลจะน้อยนึงเพื่อของ
ไม่ดีนี่
โอ้ยงามหลายปะเนี่ย
นั่นครับ นั่น
มีไซส์ครับมีไซส์
มีไซส์ครับ
ท่านเบ็ดพื้นอ่อนนะ
นี่ตัวที่ขึ้นปะ กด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 
ตาหลับ
อือหือ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย ตาหลับหลุดปะวะ
หลุดบ่ยังบ่หลุดยังบ่หลุด
ใส่สวย
นี่ครับ
อือ
โอ้แดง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 แด้ง
โอ ทองไข่อังลัง
เอาเอียงติดหน้าผมนี่
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอ้
อยู่
ทรยศอีหลีวะ
<laughs> ไปครับผมไปเรื่อยๆครับ
เอาครับ
เออมาดิ
กล้องไป
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
โอ้เอาดีแท้ว่าทั้งนั้นนะ
นี่ก็นั่งหันดีหันหลังเส้นดีกับเส้นแคบด้วย
สามอยู่นี่ดีวะ
บอกว่าเอ๊ะ
ไปเรื่อยๆครับ
มันดันหาไว้ปะ ดันหาไว้แต่วันนี้ชิงห้อยตกอยู่หลังเยอะมันนี่ด้วยนี่
อืม
กลัวหน่อย
ตามสเต็ป เก็บสเต็ปเยี่ยม
เอาละครับเอาแล้ว
มาเบี้ยนเอามาเบี้ยน อยู่บ่
บัว ค่ากดโทรศัพท์
อ๋อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ โอ้คันข้างหลังก็แน่นอนเถอะวะ เอา
โอ้
พอได้หาเซียนครับเซียนมาโดนแล้วบอกกับไปนุ่มเบิดมือ
โอ้ย
งัดขึ้นงัดขึ้นแล้วอะ โอ้ใส่สวยว่ะ
ไปเรื่อยๆครับผม
ใส่งานวงเทิงอยู่
ใส่งามเลย
เพราะเห็นรอยมันเข่า มันไม่เข่า
มาครับมา
เอาลงเลยลงสายแล้ว
น้องน้องมาของเราลำดิ
ใสสวยๆครับใสสวยๆ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้
โอ้ยน้ำงามแบบนี้
โอ้เงี้ยใส่ได้อีกดิ
เด็ดออกนะครับ มันนั่นเอาออกออกนะ เอาเนี่ยก็ออก
กูห้อนจัดครับตอนนี้
เอ้า
หัวห้อนนะครับ มีปัญหา
3-4 ตัวเด้
ไป
พันไหนพาแล้วอ่ะ
ลงเบ็ดต่อครับ ให้ปรากฏกินบ่หลับบ่นอนมากินเบ็ดเนาะ
เมียครับ จระเข้ฟาดหางเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยเอาแต่ขั้นเดียวเลยดิ
มาแล้วครับผม
เกียบมาทันว่าเมื่อกี้เห็นกัน
ใส่สวยๆครับใส่สวย
สับเลยเมื่อกี้นี่
กำลังจะไต้ยาเลยนะเมื่อกี้
ยาแก้วครับ
ใส่สวยครับใส่สวยครับ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสีคำแล้วครับผมสีคำแล้วเอาคันนี้เอาแล้วเบิ่งไปคันนั้นเรียบร้อย
ไป ครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปรากฏน้ำพองครับ
โอ้ยปลากันยัง นั่นแหละผมหากินไม่เห็นอยู่นี่วะ
ใส่สวยๆครับใส่สวยๆครับพี่น้อง
มึงอยู่วะ
มาอีกแล้วครับ ด้านหลังมาอีกแล้ว
มันกินได้ทั้งหลังจริงเหรอ
ยังครับเนี่ยไม่ตกสินพอดี
ผมจะไปแล้ว
ใส่ไว้
มาแล้วครับมาแล้วตกจากหลังเช่นเขียบซะเนาะ
ตึก
เบิดอารมณ์ตกไปเนี่ย
แลนหอดขีตะเลียตึก
ความเจ็บปวดอะ
ต้องเจ็บปวดที่ใจงดงาม
ผมบรรยากาศกุดแคนล่าสุดครับ จากสิทธิ์อยู่ลงน้ำพองง่ายมากุดแคนครับ อยู่น้ำพองบ่คือ
ไว้ครับ
แล้วก็เปิดบานครับบานหนึงครับบานเดียว กุดแคนแดนสวรรค์ประมาณ50คนได้ครับ50กว่านะครับผมอยู่น้ำพองบ่คือครับง่ายมาพี่เบิ้งติดตามกันเบิ้งครับเมื่อนี้ปลาที่เขาโอ้อันนี้ใส่แขนอยู่ในโรตีอะ
กินมั้ยนี่
เรียบร้อยดีครับผม จากน้ำพรหอกน้ำเซินกุดแคนครับผม อยู่บานเขาเปิดบานหนึงครับ แต่หากคนหลาย เอาเรือลงนี่ดีกว่าครับ ดันขึ้นไปหาบาน เวลา 5 ทุ่มครึ่ง จาก 5 ทุ่มไปฮอดซอดแก้ง
เราก็น่าจะถึง ก็ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
กว่าๆแล้วก็
เบิ่งรอชมติดตามครับยามคืนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
โต มันมืด
มันมืด <laughs> อาจจะถ่ายมื้ออื่นเช้านะครับ สรุปยอด
ปลารวม
ปลารวม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอา เรือลงก่อนครับ บาย ครับผมตอนนี้ก็เศร้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับกำลัง เอาเรือ กลับไปไม้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เอาเรือ ขึ้นมานั่งเซาเมียแล้วนะครับรอกลับบ้าน ประมาณเบิ่งตะหนารถเขา <laughs> ได้หลับด้วยนอนครับผลโซเฟอร์ครับ นะครับผมนี่พอได้กินครับปลาบ่ค่อยกินเงี้ยมื้อนี้ แม่นบ่ฉันครับได้เบิ่ง ผลงานทางคุณนี่ล่ะ พอได้เกี่ยวบ่เนี่ย
นี่ครับ ในฮอดกบครับ
ได้ฮอดกบกบกินเงี้ยเด้
กบ กำรถครับ
ตำรวจนะครับ นี่ครับผลงาน พอได้มา เล่น ครับ เอ้าทางไปใช่ได้ไอ้ต้นนี่สิเถ
ลือป่าไปกับเลียดน้ำไว้ต้นเนาะ
โอ้ยฟังเลยเว้ย โอเคครับผมถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็มักได้ก็ มักบ่มักก็แล้วแต่ <laughs> จะสิเฮ็ดให้ไม่ได้เป็นคลิป บ่ได้บ่ได้นอน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพ้อกันหน้าพ้อกันคลิปหน้าครับผม
มาแล้ว
ลิ้นพันกันแล้วบ่ได้หลับได้นอนนะ
เดี๋ยวครับไปง่าย มันไปกับเลียดแล้วนะ